เทคนิคการฝึกตนเอง วัตถุประสงค์ของเทคนิคการพัฒนาตนเอง เป็นการเตรียมตนให้พร้อมในด้านต่างๆ เพื่อรับกับสถานการณ์ทั้งหลายได้ด้วยความรู้สึกที่ดีต่อตนเอง เป็นการปรับปรุงสิ่งที่บกพร่อง และพฤติกรรมให้เหมาะสม ขจัดคุณลักษณะที่ไม่ต้องการออกจากตัวเอง และเสริมสร้างคุณลักษณะที่สังคมต้องการ เป็นการวางแนวทางให้ตนเองสามารถพัฒนาไปสู่เป้าหมายในชีวิตได้อย่างมั่นใจ แนวคิดพื้นฐานในการพัฒนาตนเอง 1. มนุษย์ทุกคนมีศักยภาพที่มีคุณค่าอยู่ในตัวเอง ทำให้สามารถฝึกหัดและพัฒนาตนเองได้ในเกือบทุกเรื่อง 2. ไม่มีบุคคลใดที่มีความสมบูรณ์พร้อมทุกด้าน จนไม่จำเป็นต้องพัฒนาในเรื่องใดๆอีก 3. แม้บุคคลจะเป็นผู้ที่รู้จักตนได้ดีที่สุด แต่ก็ไม่สามารถปรับเปลี่ยนตนเองได้ในบางเรื่อง หลักการและองค์ประกอบในการพัฒนาตนเอง 1. บุคลิกท่าทาง นับเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่ง เพราะกิริยาท่าทางคือการสื่อสารที่สำคัญซึ่งจะทำให้ผู้อื่นรู้ถึงจิตใจ ตลอดจนความนึกคิดของบุคคลนั้น 2. การพูด นับเป็นการสื่อสารที่จะทำให้ผู้อื่นปฏิเสธหรือยอมรับในตัวผู้พูดได้เช่นกัน 3. พัฒนาคุณสมบัติทางด้านมนุษยสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น เป็นทางที่จะทำให้ผู้อื่นยอมรับและยกย่อง บุคคลที่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อคนอื่น ย่อมจะทำให้ได้รับความสนับสนุนและร่วมมือ กระบวนการหรือขั้นตอนการใช้เทคนิคและวิธีการ การสำรวจพิจารณาตนเอง การวิเคราะห์จุดเด่นจุดบกพร่อง การกำหนดปัญหาและพฤติกรรมเป้าหมาย การรวบรวมข้อมูลพื้นฐาน การเลือกเทคนิควิธีและวางแผน การทดลองปรับปรุงพัฒนา การประเมินผลและขยายผลการพัฒนา ประโยชน์และจุดเด่น KSA K บุคลากรมีความรู้เพิ่มเติม S บุคลากรได้ฝึกฝนทักษะและพัฒนาขีดความสามารถของตนเองเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานให้ดียิ่งขึ้น และสร้างผลสำเร็จได้ดียิ่งขึ้น ไปถึงเป้าหมายได้ง่ายขึ้น สามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพขององค์กรได้ A บุคลากรได้ปรับทัศนคติในหลักสูตรต่างๆ และมุ่งพัฒนาตนเอง ด้านความรู้ ความสามารถ ทักษะ และมีทัศนคติที่เหมาะสมกับการทำงาน
ความเหมาะสมสำหรับตำแหน่งงาน ตำแหน่งงาน พนักงานประจำ พนักงานชั่วคราว บุคลากรในองค์กร และผู้บริหาร กิจกรรมที่ใช้กับเทคนิคและวิธีการ 1. การฝึกอบรมความรู้ ทักษะ และความสามารถ ในสถานที่ทำงานจริง เป็นรูปแบบการให้ความรู้ ฝึกสอน ให้คำแนะนำการปฏิบัติงาน ให้แก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมในสถานที่ปฏิบัติงานจริง เน้นการให้ความรู้ ลักษณะเรียนรู้โดยการกระทำจริง 2. การดูงาน จัดให้ผู้ปฏิบัติงานได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมหน่วยงาน และวิธีการปฏิบัติงานของบุคลากรในหน่วยงาน อาจจะเป็นหน่วยงานส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานเอกชน วัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ได้รับการพัฒนาเกิดการเรียนรู้ ความเข้าใจ ในการใช้เทคนิคและวิธีการด้วยตนเอง สื่อ อุปกรณ์ และสถานที่ดำเนินการ สื่อแนวการเรียนรู้การพัฒนาตนเอง วิดีโอการพัฒนาตนเองสำหรับการเสริมทักษะในการเรียนรู้ สถานที่ส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานเอกชน ข้อดีและข้อเสียของเทคนิคและวิธีการ ข้อดี 1. เสริมสร้างศักยภาพและทักษะในตนเองเพิ่มเติม 2. เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยเรียนรู้มาก่อน 3. เรียนรู้จากสถานการณ์จริงและสถานที่จริง ข้อเสีย 1. เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น 2. เสียเวลาในการทำงาน การพัฒนาตนเองมากเกินไป แนวทางการประยุกต์ใช้ การพัฒนาบุคลากรและองค์กร จัดการฝึกอบรมความรู้ ทักษะ และความสามารถในที่ทำงานจริง เป็นรูปแบบการให้ความรู้ ฝึกสอน ให้คำแนะนำการปฏิบัติงานให้แก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรม จัดโครงการศึกษาดูงาน ให้ผู้ปฏิบัติงานได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมหน่วยงาน เพื่อให้ผู้ได้รับการพัฒนาเกิดการเรียนรู้ ความเข้าใจ ในเทคนิคและวิธีการทำงานของหน่วยงานที่ตนเองไปดูงาน เป้าหมายการพัฒนาและผลลัพธ์ที่ได้ เป้าหมาย ปรับปรุงผลงานที่บุคลากรรับผิดชอบให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น พัฒนาความสามารถเดิมที่มีอยู่ให้ดียิ่งขึ้น และเพิ่มศักยภาพการทำงานของบุคลากร ผลลัพธ์ บุคลากรมีประสิทธิภาพในการทำงาน และองค์กรหรือหน่วยงานก็จะมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น เงื่อนไขหรือข้อตกลงเกี่ยวกับเทคนิคและวิธีการ 1. มีเป้าหมายที่ชัดเจน 2. มีความอดทนมุ่งมั่น 3. มีทัศนคติที่ดีในการพัฒนาตนเอง 4. มีการนำความรู้ใหม่ที่ได้ไปปรับใช้ในตนเอง